สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหัวดอยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆได้ทำกิจกรรม Active Learning ค่ะ ในหัวข้อกิจกรรมชื่อ เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานของเด็กๆกัน อันนี้เป็นกลุ่มของพี่ พี่มหนึ่งมสองหรือมสามคะ
มสามค่ะ
อ่า พี่ไม้กลุ่มไหนคะลูก พี่อะไร อ่ะพี่มสามพี่มสามคะไหนบอกครูจาหน่อยซิว่า กิจกรรมของน้องวันนี้ ตรงไหนตรงไหนเป็นส่วนของโคกหนองแล้วก็นาลูก
อันนี้เป็นนาค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนอง อันนี้เป็นโคกค่ะ
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้ว อัตราส่วนของมันจะมีกำกับถูกไหมคะ ที่เรากำหนดเอาไว้อัตราส่วนจะเป็นเท่าไหร่นะคะลูก
สามสิบ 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 แล้วก็สิบ
โอเค แล้วเป็นไงรู้สึกภูมิใจกับงานตัวเองไหมอื
ใช่ค่ะ
มอันนี้จะเป็นชิ้นงานของพี่มสามนะคะ แบ่งเก้ากล้วยทำละลายเก้าลูกแบ่งเก้า
ใช่แล้ว
ไม่ให้แบ่งกลุ่มเราหายไปไหนอ่ะ
เออโคกหนองนา โคกหนองนา ต้นกล้วยอะหนูอืม สวยอะ
ทางออกฟ้าโอ้ไม่ใช่
อันนี้คือยุค
ไดโนเสาร์นี่เนี่ยอันนี้ไงไดโนเสาร์เนี่ยพี่
อ๋อ
พี่ดูเทอราโนดอน
ทีเล็ก
อืมเออทีเล็กก็มีกำลังกิน
ทีเล็ก อ๋อไอ้ลูกทีเล็กอุ้ยเอามาแล้วน่ารัก นี่นี่นี่
พี่ คอยาว คอยาวโคกหนองนายุคครีเทเชียส
โคกหนองนะเฮ้ย มันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าประเทศจีนเขาเจอฟอสอะไรอย่างเงี้ยฟอสซิล
ฟอสซิลฟอสซิล
ฟอสซิลของจริงแล้วลูก
พี่ดูไก่นำเสนอกลุ่มนี้มาก รายละเอียดเห็นไก่อ่ะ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 
ไหน นี่ ไก่
ดูน้องหมูน้องมูตะมิอืม
น้องหมู ควาย อันนี้สีส้มนี่อะไรอ่ะ
ปลานี่ปลาบูทอง
อ๋อ
อย่าลืมสร้างนางเอื้อยมาให้ลำด้วยลูก
ปลาคาบ โอเค
อ่ารายละเอียดปลีกย่อย
อันนี้คือโขกหนองนากะจ๊ะมัน
อันนี้การเรียนออกแบบเองนะคะ
มันมีอะไรบ้างลูก โคกหนองนาประกอบด้วย
เอาบ้านใส่ด้วยลูกเอาบ้านใส่ด้วย เอาบ้านใส่ด้วยอ่า
เอามาใส่ ว้าทอบ้านอลังการล้านแปดบ้านหลังใหญ่เจ้า
อลังการด้านแปลน อยากไปอาดแปลนคนเลี้ยวนี่เกินต้อนกันนะบ้านหลังเนี่ย
เอ้ย อันนี้นำเสนอหุ่นไรกา
อันนี้คนครับนี่คน
อ๋อคนเหรอคนก็ถูกได้กัน
แล้ว
กูนี่คนอย่าบุรี
อันนี้คนนะบุหรี่เด็ก
ในในยุคที่มนุษย์ไม่ทำมาหากิน ต้องจ้างสัตว์เลี้ยงตกปลาไอ้ตาเยอะนะเจ๊เนาะเหลืองๆนั่นน่ะใช่ไหมอ่ะ นี่เหรอคนเล็กอ่ะ งูเล็กอะ
มันมีตาเดียว
มินเลียนมินเลียน
แต่และอีก
ตาเดียวตัวเหลืองอ่ะ
ก็มันโดนกาจิกไปแล้วตาข้าง
นี่มาฟักทองฟักทอง
กินฟักทองมีผัก มีพืชผักสวนครัว ความจริงเขาถ้าเขาจะสลับกลุ่มเนาะก็
เนี่ยผมชอบตรงนี้ครับ
อันนี้มีอะไรนำเสนอ
อยากให้เราได้ อยากให้เราทำปลาโลมาไหม
ให้แปดคะแนนครับ
ให้แปลก
หนอนครูชอบหนอน
ทำไม
หนอน ใช่แล้ว
ให้แปดคะแนน
ไม่ใช่นอนนะ
เดี๋ยว
ตรงนี้ที่อ่ะ ยาก
ฮะ
โซนโซนสัตว์เลี้ยงเลยอันนี้มันนี่ค่ะ
ไม่ ไม่ใช่หนอนแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
เอ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
พุ่มไม้ค่ะ
อันนี้ถือ อันนี้ถือไม้
นึกว่าชินเมจูไดอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ
โอ้ยกูถือไม้ด้วย
ใส่รายละเอียดด้วยใส่รายละเอียดเพิ่มเข้าไปหน่อยมันขาดเนี่ยขาดเล็กๆน้อยๆลูกของน้องดูโล่งไปนิดนึง
ใส่ย่า
น้องก็
ใช่ไหมกล้วยอ่ะ
แปลงก็กล้วยทำละลายเก้าอะลูกแปลงเก้าอื่นต้นมันจะแค่